Frosty Breeze. Vi spelar nu.
ทางจะไปรีไซเคิลค่ะ ไปทิ้งในของห้างค่ะ เทศเพิ่นสิมีทิ้งของห้างทิ้งได้ทุกอย่าง อันที่ของห้างเนาะ ของที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เอามา ทิ้งตรงนี้อะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย ก็เป็นของไอ้อิหยังก็ อะไรวะ เป็นของรัฐบาล
Jag har en sån.
พูนหม้องพูนทั้งเทิงพูนก็เป็นเครื่องอิหยังพูนเครื่องซักผ้าเครื่องล้างจานเครื่องอิหยังพูนล่ะพูน โอ้คือบ่มีคนแท้ ทิ้งเงินทุกอย่างแหละค่ะ โทรทัศน์พัดลมตู้เย็นอิหยังก็ว่ากันไปของอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งเนี่ย อืมกระดาษ
Nu ska vi se.
นะเหล็กอิหยัง เนี่ยค่ะ เอาเขามาทิ้ง เนี่ยค่ะหม้องทิ้งขยะก็จะเป็นจั่งซี้ หม้องพู้นก็ทิ้งขวด อันทิ้งกระดาษ อันนี้ก็สิทิ้งอิหยัง คุณพระเอกก็ไปถามเขา พระเอกก็ไปถามเขาว่าไอ้ทิ้งหม้องใด นั่นล่ะหม้องทิ้งนะคะ อืม อืมหม้องหั้นก็เป็นทิ้งอิหยังพู้นของเก่าพู้นน่ะ โอ้ยวิทยุเก่าเลยเนาะทุกคนเนาะพู้น พระเอกมาแล้วค่ะทุกคน ไม้อิหยังจั่งซี้เขาก็มาทิ้งไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ อืม นี่นะค่ะทุกคน หม้องเขามาทิ้งไอ้ ของห้างนะคะ ของห้างหมู่นี้ก็สิเป็นอิหยังนี่อันนี้ตู้เย็นบ่เนี่ย ตู้เย็น ห้างแก๊สห้างพู้น นี่แหละค่ะ เตาอบอันไอ้อันเก่าอันเนี้ยที่เสียนั่นแหม มึงดูเขาก็มาทิ้งไว้จั่งซี้ล่ะทุกคน เครื่องปั่น เครื่องซักผ้า เครื่องปั่นผ้า เตาอบ อืม ดูพุ่นน่ะ เอามาทิ้งไว้ มันฮ้างเนาะ ผู้ใดซ่อมบ่ได้ก็เอามาทิ้งไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ มึงดูตู้เย็น จักเสียบ่เสียล่ะเนาะ เขาอยากซื้อใหม่เขาก็มาทิ้งไว้จั่งซี้ติเนาะ พุ่นเด้ยายเจิม ตู้เย็น ตู้แช่ อืม นะคะทุกคน นี่ล่ะค่ะ บ้านเขาก็จะมีจั่งซี้ มีหม้องทิ้งไอ้ของฮ้างค่ะ ของฮ้างทุกชนิดนะคะ เว้าง่ายๆเถอะไป นี่ นะคะยายเจิมพามาเบิ่งว่าเขาทิ้งไอ้ขยะของฮ้างจั่งซี้ มาถึงบ้านก็มารีวิวของให้ทุกคนเบิ่งค่ะ ไปทิ้งของฮ้างมา ทิ้งของฮ้างที่อันไอ้เสียแล้วอิหยังอะนะคะ อันเตาอบนั่นละก็ได้แนวมาอ้างคือเก่าหั่นละ รีวิวให้ทุกคนเบิ่งได้นม ได้ครีมได้ไอ้ครีมทำอาหารแล้วก็อิหยังก็เสมอแม่เนย เนยแล้วก็นี้ก็มีเลือดพระพระเอกเอ้ยเลือดหมูพระเอกเอาไปกิน ขนมปัง โอ้พระเอกสิเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์บ่น้อนี่ซื้อแฮมซื้อขนมปังแฮมเบอร์เกอร์มานี่แม่อันนี้ก็ข้าวบาเล่ไว้กินตอนเป็นอาหารทำเป็นอาหารเช้ากินนะคะได้กล้วยอุ้ยมื้อนี้กล้วยงามงามดูทุกคนกล้วย กล้วยสวยวันนี้ วันนี้ได้แอปเปิลค่ะ แอปเปิลเขียวแหมแอปเปิลเขียวแอปเปิลก็สิออกเหลืองๆแหน่แอปเปิลเขียวอันชนิดนี้บ่เปรี้ยวค่ะ น้ำยาล้างจาน อันนี้ก็น้ำตาล สปาเกตตี้ โอ้ นี่พระเอกที่ซื้ออันนี้ไปเมืองไทยกับทุกคน กาแฟ อันนี้ก็ขนมไอ้แป้งสำเร็จขนมรังผึ้ง อันนี้ขนมขบเคี้ยว ซื้อไปไว้เวลาไอ้ขึ้นรถไปสนามบินจะได้กินในรถ ท่านว่าอันปลากระป๋อง นี่ก็ อันนี้ก็ปลาทู ปลาทูนา ไอ้ทูน่า ทูน่ายายเจิมถือว่าไปเฮ็ดขนมน้ำยาขนมเส้นกิน อันนี้ก็ถั่วไอ้หยังก็ วีดเบอร์นู ถั่วขาวใส่ซอสมะเขือเทศอยู่ข้างในนะคะ กินก็เป็นอาหารเช้า พระเอกเสียเอากลับเมืองไทยนำมาสั่นว่านั่นนะอยู่เมืองไทยเฮาก็มีเอออยากเอาหยังไปก็เอาไปโลด ให้เจิมก็เลยวางสิ เอาค่ะมารีวิวให้ทุกคนดู เหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดน มาเด้อค่ะทุกคนมื้อนี้มากินใน อาหารแซ่บๆยายเจิม นึ่งปลาแซลมอนใส่ผักหลายอย่างค่ะ บรอกโคลีผักกึ่งช่ายผักแครอทแล้วก็มีหอมนำค่ะเนี่ย หอมหัวใหญ่หนึ่ง ปลาแซลมอนมาค่ะมามาลงมือนำกันเลย มื้อนี้ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ ใส่อันนี้ มื้อนี้ขออนุญาตใส่มือหยุมเลยค่ะลุยเลยค่ะ มาค่ะอันนี้ก็น้ำพริก น้ำพริกบีบมะนาวใส่พริกผง ค่ะ อื้อหือ บ่อยากพากเลยทุกคนคือสิแซ่บคักแซ่บแน่แต่มากินหยังก่อน มากินผักก่อนเนาะ ข้าวก่ำค่ะ ข้าวก่ำข้าวราสเบอร์รี่ ใส่มือหยุมๆจังซี่เลยค่ะ คือข้าวเหนียวเฮาเลยแซ่บ ใส่มือแล้วเนาะค่ะทุกคนเนาะ กินไปเว้าไปตามสไตล์ยายเจิมคือเก่าล่ะทุกคน อืม ยับหม่องคักๆก่อน จะได้ลุยเลยนี่ปลาแซลมอนเนี่ยค่ะ มันมัน คุยเลยค่ะคุย ผักหลายๆทีเนาะทุกคนเนาะ ใส่ส่วนก็สิไปจิบมันจับใส่ถ้วยแล้วก็ตักน้ำพริกมาโรย นี่ใส่มือนี่ยุ้มไปนำกันเลยค่ะ ยุ้มมุนอุยปุยไปเลยนะแซ่บ กินอาหารเราก็ กินอาหารบ้านเฮาก็ใช้มือ กินช้อนกินส้อมกินมือ อาหารฝรั่งก็ใส่มีดใส่ส้อม มาเนาะ อาหารแต่ละอย่างก็ กินแต่ละแบบ อาหารจีนก็ใช้ตะเกียบอย่างเดียวค่ะ บ่มีใส่ช้อนเลยค่ะตะเกียบอย่างเดียวงัดงัดงัดใส่ปากเลย ตอนยายเจิมไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันน่ะ ยายเจิมใส่ตะเกียบอย่างเดียวค่ะทุกคน ถนัดตะเกียบไปเลยบ่บ่ใส่เลยช้อน กินน้ำซุปน้ำหยังก็ยกถ้วยหูบเลยนะแม่ มื้อนี้เว้ามากแต่ว่ายายเจิม หนึ่งหอมหัวใหญ่ทุกคนแซ่บเด้อ ไผบ่เคยกินไปลองเบิ่งเด้อค่ะ หอมหัวใหญ่ ไอ้สิแซ่บคือกะอืมทุกคนเคยกินอันนั้นบ่ ไอ้หยังก็เฮ้อหัวหอมนะเอ้ยบ่แม่นดอกหอมแหมทุกคนนั่นล่ะ คือกันจั่งซั้นล่ะนึ่งหอมหัวใหญ่น่ะ นึ่งหลายๆกินบ่เบิดดอกค่ะ ไว้กินสองมื้อ เอาแค่นี้แหละค่ะทุกคน ยายเจิมไอ้ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวซั่นเด้ เพราะว่ายายเจิมไปไอ้หยังก็ ไอ้ ไปทิ้งไอ้ของห้าง ไปถ่ายหม่องของห้างให้เบิ่งนำ แล้วก็แวะซื้อของ แล้วก็แวะซื้อของนะคะยกถอยมาทางนี้ก่อน ไปซื้อไอ้ไปทิ้งของห้าง ไปทิ้งไอ้ เตาอบมันละค่ะ แล้วก็ไปถ่ายอันหม่องที่ว่าเขาทิ้ง รีไซเคิลให้ทุกคนเบิ่งนำ แล้วก็มาซื้อของ แล้วก็ มาถ่ายอัน รีวิวที่ว่าซื้อของมาให้ทุกคนเบิ่งนำนะคะ ก็สิมากินเบิดนี้เดี๋ยวคลิปมันก็สิยาว มากินให้เบิ่งนิดน้อยๆนะคะ มาแซ่บๆนำกันเนาะโอ้ยแซ่บแซ่บค่ะทุกคน นึ่งปลาแซลมอนกับผักรวมหลายๆนะแซ่บคักแซ่บแน่ เอา แค่นี้ละค่ะขอบคุณทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามารับชมยายเจิ้มชนบทสวีเดนบ้านๆพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย แซ่บแซ่บทุกคน ยายเจิมจะกินต่อค่ะ